เฮ้ย นั่นมันของฉันด้วย
ขโมยอะไร พวกฉันก็แค่คิดค่านับเงิน
มาเดี๋ยวฉันนับให้ มันเป็นแค่คนเร่ร่อน จิกไปสักใบสองใบมันไม่รู้หรอก
CVM Film.
เฮ้ย นั่นมันของฉันด้วย หยุดนะเว้ยนั่นมันเงินฉันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้หัวขโมย
หลบไปอย่ามาขวางฉัน
ฉันไม่หลบเอาของของเขาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่คืนเว้ยคืนก็โง่สิ
เอามานี่นะ เอามานี่นะ
อะไรว่าไม่ให้เว้ย
เอามานี่นะ ตำรวจ
ตำรวจ
ไอ้โจรโง่แกรีบไปเลยนะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจริงๆ
วางไว้ก่อนเถอะพวกแก
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะของคุณ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ผมต้องแย่ได้เลยครับ
เอ่อว่าแต่ทำไมคุณมีเงินเยอะขนาดนี้คะ
นี่เป็นเงินที่ผมถูกลอตเตอรี่มานะครับ ผมตั้งใจที่จะเก็บไว้เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
เงินเยอะขนาดนี้เก็บไว้กับตัวมันอันตรายนะคะทำไมไม่เอาไปฝากธนาคารล่ะเอาไปเก็บไว้ที่นั่นมันปลอดภัยกว่านะคะ ถ้าอยากใช้จริงๆเมื่อไหร่ก็ค่อยถอนออกมาก็ได้ค่ะ
ผมทำไม่เป็นหรอกครับ ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเข้าธนาคารสักครั้งเลยครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวฉันช่วยคุณจัดการเอง
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ต้องไหว้ค่ะไม่ต้องไหว้ ฉันยินดีช่วยค่ะ
ครับ
แกว่ารูปนี้สวยไหม
ฉันว่าอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวฉันถ่ายให้ใหม่ดีกว่า
ไม่เอาเอาอีกมุมหนึ่งมุมนี้ฉันไม่สวยเลยอ่ะ
ขอเชิญหมายเลข ซี หนึ่งศูนย์สอง ที่ช่องบริการหนึ่งค่ะ
ไปค่ะ ถึงคิวเราแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ ทำรายการอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ฉันพาเขามาเปิดบัญชีธนาคารค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันได้กลิ่นอะไรเหม็นๆนะไอซ์
อืม ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน กลิ่นเหมือนขยะเลยอะแก
ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
อี ใครให้แกเข้ามาเนี่ย ออกไปข้างนอกเลยไป
เขามากับฉันเองค่ะ
สภาพแบบนี้ไม่อนุญาตให้เข้ามาในธนาคารของเรานะครับคุณลูกค้า
แต่พวกเราเป็นลูกค้าของคุณนะคะ
ลูกค้าแบบนี้ใครจะรับก็รับเถอะ ถ้าผู้จัดการเขามาเห็นเข้า มีหวังโดนผู้จัดการด่าแน่ แกรับไปเลยยายฟ้า
ไม่เอาแกนั่นแหละไอ้
ไม่เอาแกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
หยุดได้แล้วพวกเธอสองคน จะมาเกี่ยงกันรับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง เสียมารยาท
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย ถ้าแกอยากโดนผู้จัดการเล่นงาน แกก็รับเองก็แล้วกัน
รบกวนคุณลูกค้ากรอกข้อมูลตรงนี้ให้ก่อนนะคะ
คุณคะ
ครับ
แล้วก็ทำรายการฝากเงินด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
สภาพแบบนี้เอาเศษเหรียญมาฝากหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันว่านะ ค่าเปิดบัญชีมันยังไม่มีปัญญาเลย
นี่ครับ นี่เงินครับ
อ๋อค่ะ
แกดูนั่นสิ
เดี๋ยวลูกค้ารอนับเงินสักครู่นะคะ
เออว่าเครื่องนับเงินมันเสีย เธอไม่รู้หรอ
ใช่ใช่เมื่อวานฉันแจ้งคุณนกไป เขายังไม่ส่งคนมาซ่อมเลย
แต่มันจะเสียได้ยังไง เมื่อกี้ฉันยัง
ฉันบอกว่าเสียก็เสียสิ มาเดี๋ยวฉันนับให้
งั้นเดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอตรงนู้นสักครู่นะครับ เดี๋ยวพวกเรานับเสร็จแล้วพวกเราจะเรียกอีกทีนะครับ
ค่ะ ไปค่ะคุณ
ครับ
ฟ้า เธอทำอะไรน่ะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้ยินหมดหรอก
แต่นี่เธอกำลังขโมยเงินลูกค้าอยู่นะ
ขโมยอะไร พวกฉันก็แค่คิดค่านับเงิน
แกเงียบๆไปเลยนะ มันเป็นแค่คนเร่ร่อน จิกไปสักใบสองใบมันไม่รู้หรอก
พวกคุณสองคนกำลังจะทำอะไรกันหรอคะ
เปล่าซะหน่อย ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ฉันเห็นพวกคุณสองคนจะขโมยเงินของเขาไป มีอะไรจะแก้ตัวไหม
คุณลูกค้าครับ อย่ามาหาเรื่องกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่พอใจก็ไปฝากเงินที่ธนาคารอื่นค่ะ ธนาคารนี้ไม่ต้อนรับ
นี่เธอพูดกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง
ลูกค้า ลูกค้าไหน ลูกค้าที่นี่เขามีแต่คนแต่งตัวดีๆ มีชาติตระกูล
ใช่ แต่งตัวสภาพแบบนี้ ไปขโมยเงินใครเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่เธอสองคนมันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันไม่มากเกินไปหรอก ทำไม จะไม่ยอมออกไปดีๆใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะเรียกรปภ รปภ รปภ มันลากคอคนเล่ร่อนออกไปจากธนาคารที รปภ รปภ
นี่คุณ เลิกโวยวายสักทีเถอะค่ะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
มาพอดีเลยค่ะผู้จัดการ มีคนเร่ร่อนที่ไหนไม่รู้ เข้ามาป่วนในธนาคารค่ะ
ใช่ครับ แถมไอ้นี่ยังมาโวยวายเสียงดังด้วยครับ
คุณโยก
สวัสดีค่ะ คุณนุก
สวัสดีครับ คุณโยก
ผู้จัดการจะไปสวัสดีมันทำไมครับ มันมาก่อความวุ่นวายในธนาคารเรานะครับ
พวกคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ เขาจะเข้ามาก่อความวุ่นวายได้ยังไง ในเมื่อเขาเป็นลูกสาวของคุณจุ๋มเจ้าของธนาคารที่พวกคุณกำลังทำงานอยู่ไง
ลูกสาวเจ้าของธนาคาร
สาวคุณจุ๋ม
ก็ใช่น่ะสิ นี่พวกคุณทำอะไรลงไป รู้ตัวบ้างไหม
ถ้าให้ฉันเล่าตอนนี้มันก็คงจะยาว เดี๋ยวเราไปเจอกันในที่ประชุมพรุ่งนี้เลยดีกว่าค่ะ
ครับ คุณโยก พวกคุณสองคนเตรียมตัวได้เลย
ซวยแล้วไอ้
อ๋อแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่ทุกคนควรจะมี แล้วก็เลิกตัดสินคนอื่นจากภายนอกด้วย การที่เขาจะเป็นแบบไหนหรือแต่งตัวยังไงเขาก็เป็นลูกค้ามีสิทธิ์ได้รับบริการเท่าเทียมกับคนอื่นจำให้ขึ้นใจด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
เยฟ้าแล้วแบบนี้เราจะทำไงกันดี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย
แกช่วยฉันด้วยนะฉันไม่อยากตกงาน
ฉันก็ไม่อยากติดคุก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ